ใหม่กันแดดเป็นหมวกติดกับร่ม นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านดุงนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับ นะครับลักษณะบ้านเดี๋ยวพาไปดูลักษณะบ้านก่อน บ้านจะเป็นถ้าเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าบ้านถ้าเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับลักษณะแบบนี้ครับที่บ้านดุงนะครับ ภายในภาพแล้วก็นี่คือของจริงนะครับ ของจริงจะอยู่บริเวณนี้นะครับฝนก็จะตกแล้วตกอีกอยู่ครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ ทรงดีๆนู่นมาแล้วตกใส่บึ้มๆๆเลยครับ หน้าบ้านเป็นระเบียงนะครับแล้วก็มีหลังคาทรงโค้งนะครับแบบนี้ เป็นประตูโค้งแบบนี้สวยๆเลย เดี๋ยวพาไปชมนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วง การปูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องภายในบ้าน นี่ครับช่างติ๊กก็กำลังปูเลยครับ เอาเสื้อมาแจกด้วยครับวันนี้ เสื้อทีมงานเอาไปสองคนสี่ตัว เอาไว้ใส่ครับ นี่ครับการปูกระเบื้องนี้คือปูแบบขุยหนูนะครับ ปูกระเบื้องแบบขุยหนู นี่ความหนาของการปูนนะครับความหนาของปูนหนามากนะครับ เฮ้ย ปูตรงไหนบ้างเราเนี่ยช่างติ๊ก เดี๋ยวเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มหรือว่าปูตรงไหนแล้วห้องน้ำป่ะ อุ้ย ระวังเชือกกันพี่ <laughs> ก็พาไปดูก่อนนะห้องน้ำเนาะช่างก็ทำการปูห้องน้ำไปก่อนแล้วนะครับ นี่ห้องน้ำ โทนสีขาวนะครับแล้วก็เป็นกระเบื้องสีเขียวด้านใน ขาวตัดเขียวนะครับ ทุกหลังเราก็จะทำช่องก่อแบบนี้ให้นะครับ ทำช่องเป็นช่อง เก็บของโอ้เครื่องหมวกประเภท <laughs> ขอถอดออกก่อนนะหมวกเนี่ย นี่แทบจะทุกหลังเลยนะครับเราจะทำแบบนี้ให้นะครับ ทำเป็นช่องผนังไว้เก็บวางของได้มีประโยชน์นะครับแล้วด้านล่างนี้จะเป็น มุมที่ซ่อนไฟนะอ่านี่ครับมันจะมีสายไฟเตรียมไว้ก็ซ่อนไฟบริเวณนี้ จะมีที่ซ่อนไฟให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนอาบนะครับแยกเปียกแยกแห้ง ตรงนี้แยกชักโครก นี่พอปูเข้าเบื้องไปห้องน้ำก็สวยนะครับอันนี้ ห้องนี้หลายฟังก์ชันมากนะครับห้องเยอะมาก เป็นบ้านชั้นเดียวแต่ห้องเยอะ ฝั่งนี้เป็นห้องนอน ห้องโถงอยู่ตรงนี้นะห้องโถง บริเวณนี้ ห้องนอนห้องโถง ทางหน้าบ้านก็จะมีห้องพระนะครับห้องพระมีหน้าต่างค่อนข้างเยอะนะครับ แบ่งเป็นสามช่องแบบนี้เลย ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับผม ห้องน้ำนี้ห้องน้ำใหญ่ ก็ปูกระเบื้องเนี่ย มีกระเบื้องตัด สีทองนะครับตรงนี้ สวยอยู่นะครับแบบนี้ ตัดขอบสีทอง ในพื้นก็จะเป็นบริเวณประมาณนี้ครับในพื้นก่อนที่จะปูกระเบื้องนะมันเป็นพื้นแบบนี้พื้นเพียวๆแบบนี้แล้วก็จะจับระดับ เนี่ยมีระดับไว้จับแล้วก็การปูหนาแค่ไหนอะไรยังไง ก็อยู่ที่ระดับพื้นระดับ ใช้เลเซอร์จับ ตรงนี้เป็นห้องนอนครับเป็นบริเวณห้องนอนที่อยู่หน้าบ้านนะครับ ห้องนี้ห้องเยอะมากเออบ้านหลังนี้ห้องเยอะมากนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาดูได้ครับแถวบ้านดุง นี่พี่มีพนักงานโกลบอลเฮาส์มาหา เข้ามาเยี่ยมชม
คุยแล้วก็ คุยเลย ไลฟ์ต่อไปเลย ไลฟ์เลย
ครับผมสวัสดีครับ มา เยี่ยมเหรอครับ
เยี่ยมอ่า
มาเยี่ยมเหรอครับยังไงครับ
ใช่ค่ะมาเยี่ยมมาเยี่ยมบ้านค่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ใช่ของบริษัทอะไรคะ
ของคนสร้างบ้านอุดรเนี่ยด้านหลัง คนสร้างบ้าน
สั่งของกับทาง Global House สาขาบ้านดุงไหมคะ
ก็เพิ่งเพิ่งเปิดนะครับก็สั่งไปครั้งหนึ่งเพิ่งได้สั่งครั้งเดียว ก็สั่งบ้างไม่สั่งปกติก็สั่งในเมืองมา
เดี๋ยวดูในไลน์ก่อนนะว่ามี
<laughs> ครับ อ่ะพี่จะดูต่อให้หน่อย สองกล้องเลยจะคุยกับเขาก่อนเนี่ยเดินดูไปข้างหลังก่อนก็ได้ เดินดูข้างหลังก่อนก็ได้
ขออนุญาตขอเบอร์โทรติดต่อได้ไหมคะ
เบอร์โทรผมอ่ะศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสอง
หกหกสอง
สามแปดแปดแปดครับ
สามแปดแปดแปดอันนี้เป็นเป็นเบอร์ของสมาชิก Global House ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่อีกถ้าสมาชิกจะอีกเบอร์หนึ่งครับ
ขออีกเบอร์หนึ่งด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
ห้าห้าเก้าแปดครับ
ห้าห้าเก้าแปดโอเคค่ะมีหน้างานอื่นอีกไหมคะอยู่
อยู่นี่มีแค่ที่เดียวครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นนู่นฝั่งสกลครับ
เป็นพื้นที่ไหนคะ
มีหลายที่เลยครับ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้บ้านดุงเลย
ไม่ไกล
โอเคไม่เป็นไร
ไกล
มีสว่างคำนาครับหนองหาน
อ๋อ มีทุกที่ยกเว้นบ้านดุงบ้านดุงจะเสร็จแล้ว
อืม ก็เหลืออยู่ครับเหลือได้ใช้บริการอยู่ครับ
โอเคค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับ ครับเอาวางไว้นั่นเลยกันครับให้เนาะ
ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
อ๋อ
ถ่ายรูปนอกนิดนึง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอเคขอบคุณ
ฝากด้วยนะคะ บ้านดุงด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นจะเป็นเบอร์หนูนะคะ
ครับ
เบอร์เบอร์เบอร์แรก สามารถ add ไลน์ได้ค่ะ
ครับผม
สอบถามราคาหรือว่าสั่งสินค้าได้
โอเคครับก็สั่งอยู่ครั้งหนึ่งสั่งเพิ่งสั่งครั้งแรกมันสั่งอะไรซิ
สั่งกับเคาน์เตอร์ขายเหรอคะ
ไม่สั่งออน
หรือว่าเข้าไปเลย
โทรเอาครับ
โทร น่าจะเป็นเคาน์เตอร์ขาย ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อต่อ
มีผู้หญิงของเรือด้วย
นี่มีคนอยู่เนี่ยมีคนมาขอเบอร์ด้วย ดีจัง ก็เดี๋ยวพาชมต่อนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็โซนนี้จะแบ่งเป็นสามอ่าเนี่ยจะมีห้องนอนตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีห้องนอนใหญ่ห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งตรงนี้อ่า ด้านล่างนี้จะมีทั้งหมดหนึ่งห้องนอนนะครับแล้วก็สองห้องนอน แล้วก็เป็นห้องพระนะครับแล้วก็ห้องโถง แล้วก็อีกสองห้องตรงนี้ครับห้องน้ำกับห้อง ห้องเยอะมากนะครับบริเวณนี้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมครัวนะตรงนี้ค่อนข้างมีเสียงดังนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณครัวหลังบ้านนะครับ ซึ่งลูกค้าต่อเติมมาครัวที่ใหญ่มากๆเลย ดูเฉพาะช่องหน้าต่างครับช่องหน้าต่างคือสุดนู่นเลยครับจากนู่นสุดนี่เลยครับ แล้วก็ในครัวจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับห้องน้ำทั้งหมดรวมทั้งหมดจะประมาณสามห้องเนาะพี่เนาะเมื่อกี้ห้องน้ำสามห้อง ครัวใหญ่มากนะครับหลังนี้ ก็คืบหน้าไปมากนะครับกระเบื้องนี่ก็ ปูอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวกระเบื้องนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะพอกระเบื้องเสร็จปุ๊บก็สวยงามแล้วเหลือสีเหลืออะไรเข้าไป นี่ครับด้านหลังอันนี้บริเวณด้านหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็จะมี การติดบัวแบบนี้ ขอบหน้าต่างนะครับเอ้าทำไมได้มานี่อ่ะ ฮะ
มาช่วยนี่ไง
อ๋อนี่เหรอปูเองเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งปูต้องเหยียบคำหน่อย
โอ้สวยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบคำ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวล้น
น้ำปูหลังบ้านครัวเหรอ ครัวเอ้ยห้องน้ำได้ปูใช่ไหมห้องน้ำก็ปูใช่ไหม
น้ำยังไม่รู้
นี่เป็นช่างกระเบื้องอีกทีมนึงครับมาลุยครับสองทีมนะครับสำหรับบ้านหลังนี้
ช่างชายช่างชาย
ช่างชาย
ช่างชายกับช่างดาว
ว่าอยู่ใครนั่งข้างในนั้น
ดาวเห็น
เห็นแวบๆ
เห็นช่างดาวนั่งอยู่ ยังไม่อยู่มาไม่มาได้ไง
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านครับ เออนี่น้องนี่มันก็อยู่กับช่างดะช่างช่างชายเนี่ย <laughs> ลืมนึกเมื่อกี้คาพูดอยู่ มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ก็มา เมื่อวานก่อนนะคะ
นี่เดี๋ยวมา
แล้วก็ปูเมื่อวาน
เดี๋ยวเสื้อมาให้มีสามคนใช่ไหมครับ
เสื้อมาแจก
เดี๋ยวผมให้หกตัว
บ้านนี้ก็ค่อนข้างติดบัวเยอะนะครับ
เดี๋ยวเสื้อมาให้หกตัวสามคนใช่ไหมครับ
อ่ายังไม่ได้เล่าบอสเลย เสื้อผ้าที่บอสให้ไปอ่ะ มันแกไปทำงานอยู่อ่า บ้านม่วง หายทั้งกระเป๋าค่ะ
นะหาย
เสื้อผ้าหายกันทั้งหมดค่ะเหลือคนละชุดกับ กับช่าง แต่ของลูกชายจะคนละกระเป๋า
อืม
หล่นหาย กับเสื้อผ้ากระเป๋าใหญ่เลยหายหมดเลยไม่เหลือ
เดี๋ยวมาให้อีกครับ
เนาะ
อะไรเลย
เดี๋ยวเอาให้ใหม่ครับถ้างั้น
โพสต์หาเขาก็ไม่มีใครติดต่อเรามา
เอาให้คนละสองก็ได้พี่
หกเนี่ย
หกตัวเอาแพ็คหนึ่งก็ได้ให้แก เอาให้แกแพ็คหนึ่งก็ได้
เออแพ็คหนึ่งเลย หมูหนึ่งเลย
นี่ครับบริเวณข้างบ้านนะครับข้างบ้านก็จะประมาณนี้ ออกแนว ยังไงอะปั้นยาผสมแบบ ร่วมสมัยนิดนึงนะครับตอนนี้เห็นไหมครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับต่อเติมไปเรื่อยครับตอนนี้ ต่อหลังบ้านต่อครัวต่ออะไรใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้าตรงนี้เป็นโรงรถอีกนี่อลังการมากนะครับถ้าต่อเชื่อมมาสุดนี่เป็นโรงรถ ภายในนี้ก็เป็นบ้านลูกค้าของเขาหมดเลยนะครับนี่ครับทุกหลังนะ เขามีบ้านอยู่ในรั้วนี้หลายหลังมากนะครับ เป็นบ้านที่มีอยู่แล้ว นี่ครับ ก็ถ้ามองโดยรวมก็สวยงามนะครับแบบนี้ เมื่อกี้ก็มีทาง Global House ครับสาขาบ้านดุงครับเขาเปิดใหม่ เขาก็มาแนะนำนะครับให้เราใช้บริการนะเขาเพิ่งเปิดเร็วๆนี้ ปกติก็ใช้ของ Global House อยู่แล้วครับ Global House ตลอดอยู่แล้ว แต่เขาเพิ่งเปิดไงก็เลยต้องใช้สาขาที่อุดรนะครับส่งมาที่นี่ ก็ของที่เราใช้แต่ละอย่างก็มาตรฐานนะครับทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิฐ ปูนหรือว่าหลังคาหรือว่าอะไรนะครับ ใช้มาตรฐานหมดนะครับพวกหลังคาก็ของ เอส ซี จี นะครับนี่ แข็งแรงนะครับ นี่ครับของ เอส ซี จี เลยนะครับหลังคามีมอกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องคุณภาพของของที่เราใช้นะ พวกอิฐเราก็ใช้เป็นของพวกตาเพชรตาอะไรนะครับ ก้อนหนึ่งก็แพงนะครับพวกอิฐมวลเบาก็ สามสิบได้นะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบประมาณนี้ได้ครับ ไม่ได้ใช้ของที่มันราคาต่ำนะเนี่ยพวกปูนฉาบก็เห็นเห็นเลยครับว่าเราใช้ของอะไรนะ ปูนเสือปูนดูล่าวันนะครับ ใช้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพาไปชมขั้นตอนนะครับการปูเรื่อยๆหลังนี้ พอช่างมาช่างมาช่วยสองชุดนะครับน่าจะเสร็จเร็วขึ้นนะครับ น่าจะเหลือลดลงมาเหลือประมาณ อยู่ในระหว่างระหว่างอาทิตย์หนึ่งครับ รวมๆทั้งหมดนี่ เพราะปูค่อนข้างแบบเร็วนะครับ
สองเมตรหนึ่งเซนเนาะ
นี่การปูก็จะเอาใช้เชือกนะครับวัดระยะตามขอบพอดีนะครับ จะเอามุมชนมุมเลย มุมเชือกมุมชนมุมแบบนี้เลยนะครับ ก็จะพอดีพอดีกับแผ่น ส่วนเศษด้านข้างนี้ช่างเขาคำนวณไว้แล้วครับว่าจะเหลือเศษฝั่งไหนอะไรยังไงนะ ให้มันสวยงามนะ ถ้าไม่คำนวณมันก็จะเหลือเศษที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็จะเอาขนาดของตัวแผ่นนะครับ มาคูณกับพื้นที่ที่ว่างนะครับ เหลือเท่าไหร่ก็ทำให้เศษมันพอดีครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งข้างหน้าข้างหลัง กระเบื้องก็ลายสวยนะครับ อันนี้ตารางเมตรเท่าไหร่เนี่ยช่าง เขาบอกนะฮะ
ตัวกระเบื้องครับ
อันนี้แผ่นอันนี้นะ ไม่รู้ใช่ไหม อันนี้ถ้าน่าจะได้เพิ่มนะครับจากตารางเมตรที่เราให้นะครับ ของเราให้ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท อันนี้น่าจะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยนิดๆครับ ต่อตารางเมตร การปูก็ใช้ ปูนใช้ทรายค่อนข้างเยอะนะครับ ดูความหนาประมาณเป็นนิ้วเลยครับ หนาจากพื้น
น้ำที่เส้น
นี่ครับ นี่คือช่างติ๊ก ช่างติ๊ก อันนี้ก็อีกช่างหนึ่งครับ ช่างชาย ให้ชายช่างติ๊ก มาช่วยกันปูนะครับสองสองทีมงานนะครับ ปกติเขาก็จะปูคนเดียวกันเนี่ยนะครับ ช่างไม่ค่อย ถ้าเป็นกระเบื้องจะปูคนเดียวเกือบทั้งหมด
ใช่ปะบรู้
จะได้ไม่มั่วนะครับ
เกียร์ปูมี
ปูแบบนี้แน่นนะครับ นะขนาดนี้ดึงจะไม่ออกแล้วครับเนี่ย
แค่ถ้าสาวสามสิบคนบอกสร้างขนมได้มั้ง
เซ็ตผมหล่อแท้วันนี้นะฮะ
เออเห็นเรียรวมไม่ได้เลยเนาะ
ไปไหนมา เซ็ตผมไปไหนมา
เออ เห็นเรียไม่ได้เลยเนาะ บอกทางขนมปังได้มั้ง
ก็ นะประมาณนี้ครับบ้านหลังนี้นะบ้านดุงนะครับ เดี๋ยวไงนะครับ เดี๋ยวที่เหลือจะให้ทางพี่เอนะครับ เก็บภาพนะครับ สวยๆงามๆภาพการทำงานนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ ให้ชมเพิ่มเติม
ได้
วันนี้ก็พาชมอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนกระเบื้องก็เพิ่งเริ่มปูไปนะครับ ประมาณได้สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ประมาณนี้นะของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คืบหน้าไปมากนะครับ ขึ้นวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับหลังนี้ วันเดียวปูแทนนี้น่าจะเสร็จครับวันนึง หลังบ้านก็เสร็จแล้ว ที่ช่องโล่งๆนี้คือไว้ติดแอร์นะครับด้านบน ก็เดี๋ยวที่เหลือให้ทางนี้ครับ ทีมงาน มือกล้องของเรานะครับ เป็นการทำการเก็บภาพ บ้านสวยๆให้นะครับ เดี๋ยวจะลงทางเพจให้รับชมอีกทีนึงครับสำหรับการอัปเดตของบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจอยู่แถวๆนี้ครับแถวอุดรแถวบ้านดุงแถวอะไรอยากแวะเข้ามาชมผลงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกระเบื้องงานสีงานอะไรต่างๆนะครับ สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับที่บ้านดุงนะครับ อยู่บริเวณนะตำแหน่งอยู่บริเวณแถวหลังปั๊ม S เอ่อปั๊มคาวเทคนะครับ อยู่ที่บ้านดุงจะมีปั๊มคาวเทคปั๊มเดียวนะ ปั๊มคาลเท็กซ์จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับทางเข้าบ้านดุงเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจแวะมาชมได้นะครับ ตัวบ้านก็ นี่ครับเดี๋ยวสักหน่อยก็ปูกระเบื้องแล้วก็สวยงามมากขึ้นแล้วครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับบ้านที่บ้านดุงนะครับ ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าหลังหน้านะครับไปไลฟ์สดบ้านหลังไหนให้ชมนะครับก็รอติดตามชมนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ